ยุคมืดได้มาถึงกัมพูชาแล้วข่าวที่สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วภูมิภาค เมื่อมีรายงานว่าฮุนเซนผู้นำที่อยู่ในอำนาจมายาวนานกำลังเร่งขนทรัพย์สินจำนวนมหาศาลออกนอกประเทศ ย้ายไปยัง Australia ท่ามกลางความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่กำลังสั่นคลอน กัมพูชาในวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เมืองหลวงพนมเปญเริ่มเต็มไปด้วยความโกลาหล ขณะที่แรงงานมากกว่า 1.7 ล้านคนทั่วประเทศออกมาชุมนุมประท้วงพร้อมกันในหลายจังหวัด เสียงตะโกน เราต้องการอนาคต ดังก้องไปทั่วถนนใหญ่ หลายคนตั้งคำถามว่าเหตุใดฮุนเซนจึงตัดสินใจย้ายทรัพย์สินในช่วงเวลานี้ รายงานลับจากแหล่งข่าวใกล้ชิดรัฐบาลเผยว่า ผู้นำรายนี้ได้โอนเงินทองคำและอสังหาริมทรัพย์จำนวนมหาศาลไปยังบัญชีและทรัพย์สินใน Australia ผ่านบริษัทที่ตั้งขึ้นโดยบุตรชายและพันธมิตรทางธุรกิจ ซึ่งทั้งหมดทำอย่างเงียบเชียบในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากนานาชาติ ขณะเดียวกันชาวกัมพูชาทั่วประเทศกำลังเผชิญกับความยากลำบากอย่างไม่เคยมีมาก่อน ค่าครองชีพสูงขึ้นในขณะที่รายได้ลดลง โรงงานสิ่งทอหลายร้อยแห่งประกาศลดพนักงานหรือต้องปิดกิจการชั่วคราว เพราะคำสั่งซื้อต่างประเทศลดลงอย่างหนัก แรงงานหญิงหลายหมื่นคนต้องเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดโดยไม่มีเงินติดตัว แม้แต่เกษตรกรในชนบทก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากราคาข้าวที่ตกต่ำ การประท้วงเริ่มต้นจากเขตอุตสาหกรรมในกรุงพนมเปญ ก่อนจะลุกลามไปยังเมืองสำคัญอย่างกำปงสปือ สีหนุวิลและปาตั้มบองภาพของแรงงานที่ถือป้ายผ้าขนาดใหญ่ พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดโกงกินและช่วยเหลือประชาชน ถูกแชร์ออกไปทั่วโซเชียลมีเดีย กลายเป็นไวรัลในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งในต่างประเทศเริ่มรายงานสถานการณ์นี้อย่างต่อเนื่อง โดยบางสำนักข่าวถึงกับเรียกว่ากัมพูชากำลังเข้าสู่ยุคมืดใหม่ เสียงของประชาชนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แต่รัฐบาลกลับใช้กำลังตำรวจและทหารควบคุมฝูงชน มีรายงานว่ามีการใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางในบางพื้นที่ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดและไม่สามารถควบคุมได้ง่าย นักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่อาจเป็นการลุกฮือครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษของกัมพูชา เพราะครั้งนี้ไม่ใช่แค่แรงงานในโรงงาน แต่รวมถึงชาวนาคนขับแท็กซี่และนักศึกษาที่พร้อมลุกขึ้นมาร่วมมือกัน ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ต่างประเทศก็เริ่มรวมตัวกันในหลายประเทศ เช่นฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และ Australia เพื่อประท้วงหน้าสถานทูตกัมพูชา พวกเขากล่าวหาว่าผู้นำเก่ากำลังหลบหนีความรับผิดชอบ และเตรียมใช้ชีวิตหรูหราในต่างแดน ขณะที่ประชาชนในประเทศกำลังอดอยาก สถานการณ์เริ่มยิ่งน่ากังวลเมื่อภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นการเคลื่อนย้ายเครื่องบินส่วนตัวและเรือยอชต์ออกจากกัมพูชา เชื่อว่าเป็นของตระกูล HunSen เอง ข้อมูลการเงินบางส่วนจากธนาคารต่างประเทศยังบ่งชี้ว่ามีเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐถูกโอนออกจากบัญชีในพนมเปญไปยังบัญชีใน Australia และสิงคโปร์ ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้นมีเสียงเรียกร้องให้ประชาคมโลกเข้ามาช่วยตรวจสอบและกดดันรัฐบาลกัมพูชาให้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้นำประเทศ มีการเสนอให้คว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางราย เพื่อหยุดการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการทุจริตที่ฝังรากลึก แต่ถึงอย่างนั้นเสียงของประชาชนกัมพูชาก็ยังไม่เงียบ พวกเขายืนยันว่าจะไม่หยุดต่อสู้จนกว่าจะได้ความยุติธรรม เราทำงานหนักทั้งชีวิตแต่ไม่มีอะไรเหลือ หนึ่งในผู้ประท้วงกล่าว ในขณะที่ผู้นำของเรากำลังหนีไปต่างประเทศพร้อมทองคำและเงินของประชาชน บนถนนกลางกรุงพนมเปญไฟจากการเผายางและเสียงไซเรนดังระงมตลอดทั้งคืน บางคนเรียกภาพนี้ว่ารุ่งอรุณของเสรีภาพ แต่สำหรับอีกหลายคนนี่คือสัญญาณของยุคมืดกัมพูชาที่กำลังเริ่มต้นขึ้นจริงๆ เมื่อผู้นำหันหลังให้ประชาชนและประเทศทั้งประเทศต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดด้วยตัวเอง โลกกำลังจับตามองกัมพูชาในเวลานี้อย่างไม่กระพริบตา อนาคตของประเทศเล็กๆแห่งนี้กำลังอยู่บนเส้นด้ายหากรัฐบาลไม่เปลี่ยนทิศทางและไม่คืนความยุติธรรมให้กับประชาชน กัมพูชาอาจกลายเป็นหนึ่งในบทเรียนอันขมขื่นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่แสดงให้เห็นว่าการสูญเสียศรัทธาในผู้นำคือจุดเริ่มต้นของความมืดมิดที่ไม่มีวันสิ้นสุด